วันนี้เราจะมาทำของเหลือในตู้เย็นนะคะ ก็จะมีนี่ นะคะ เห็ดเข็มทอง จน เหลืองแล้วนะคะนี่ เราก็หั่น หั่นเห็ดก่อน หั่นฝอยๆหน่อยนะคะ เพราะว่าเราจะทำเป็น อบชีสนะคะ อันนี้เละแล้ว เพราะมันนานแล้ว เราก็ไม่เอาละ พอเราหั่นแล้วนะคะ เอาใส่จานเลย นี่ก็จะเหลือเห็ด เห็ดอะไรคะเนี่ย เห็ดหิมะ ของเหลือนะคะ จน น่าจะเกือบเสียแล้ว ไม่เป็นไร ยังไม่เสีย อันนี้ เริ่ม แต่ว่าเขาก็ยังพอกินได้ แต่ว่าถ้าไว้ นานจากนี้ก็น่าจะกินไม่ได้แล้วนะคะ หั่นแล้ว อ่ะลองใส่ไข่ดูนะคะ เพราะว่าเห็ดธรรมดามันน่าจะไม่ค่อยอร่อย ไข่เลี้ยงเอง ไก่เลี้ยงเอง ตีเท่านี้ก่อนนะคะ คลุกกับไข่ เอาที่เหลือมาใส่นะคะ คลุกแล้ว เดี๋ยวจะลงไปเวฟก่อนนะคะ ระหว่างรอ เห็ดเวฟนะคะ เราก็ซื้อตัวนี้มานะคะ ชีสตัวนี้มา อันนี้เอาสักสามแผ่น นะคะ หั่น หั่น หั่นใน พลาสติกเลยค่ะ ทำเป็น ของว่างเด็กนักเรียนปิดเทอมนะคะนี่ก็มีประโยชน์ แค่กดลงไปนะคะ กดลงไป ไม่เอาออกจากถุงมาหั่นเพราะว่ามันจะติดนะคะมันจะติด นี่นะคะเนี่ยเวฟมาแล้ว หน้าตาคล้ายๆกับไข่ตุ๋น แล้วก็ มาตีนิดนึง ใส่ ให้มันกระจายนิดนึงนะคะ เพราะว่าไข่มันจะทำให้มันติดกันนะคะ ขอนิดนึง โอ้ ตัวนี้ค่ะลอกใส่ เห็นไหมคะเราตัดในถุง <laughs> มันจะออกเป็นชิ้นเล็กๆอย่างเงี้ยเลยเห็นไหมมันจะไม่เละมันจะไม่ มันจะไม่เละนะคะนี่แล้วก็ใส่ไป อยากทั่วๆก็ อันนี้เราใช้มือจับเพราะว่าเรากินเองนะคะเราไม่ได้ขาย <laughs> ถ้าขายก็น่าจะได้ใส่ถุงมือนะคะ ของว่างปิดเทอม กินแต่ขนมขบเคี้ยวมากก็ เดี๋ยวไตจะพังก่อนนะคะ เราก็กระจายไป อันนี้มีขายนะคะโลตัสเซเว่น แมคโครมีขายหมดโอ้ยหอมหอมค่ะหอม อันนี้เป็นคนที่ชอบกินชีสนะคะก็เลยจะใส่เยอะหน่อย แต่ถ้าใครไม่ชอบอ่ะหอมๆก็อันนี้ก็น่าจะพอแต่ว่าอันนี้เป็นคนที่ชอบกินชีสนะคะ โอเคเดี๋ยวเราจะเอาไปเวฟ ในไมโครเวฟนะคะ ไปเวฟมาเสร็จแล้วนะคะนี่ เมนูเห็ดอบชีสนะคะนี่ อ่ะเรามาดู เรามาดูนะคะ นี่ มันจะหอมเนี่ยค่ะหอมมาก มันมันไม่ยืดเพราะว่ามันไม่ใช่เมสซาเรลล่าชีสนะคะแต่ว่า มันจะมี กลิ่นหอมของชีสนะคะเนี่ยค่ะหอม เป่านิดนึงนะร้อน อืมหอมมาก หอมอร่อยมากค่ะ นี่ นี่ค่ะ เนี่ย หน้าตาเหมือนหมูใช่ไหมคะ แต่ไม่ใช่ค่ะเห็ด คิดว่าน่าจะกินได้สำหรับคนที่แบบรักสุขภาพหรือว่า คนกินอาหารอะไรเขาเรียกอะไรอาหารคลีนด้วย นึบๆเหมือนเหมือนหมูสับเลยค่ะเนี่ย เพิ่งเคยทำกินครั้งแรกนะคะเนี่ย มาค่ะลองทำกินดูอืม อืมอืม อืม แล้วมันจะหอมไข่ด้วย มีประโยชน์ เมนูนี้อืมเดี๋ยวจะลองเอาไปให้ลูกกินดูนะคะ ว่าจะโอเคไหมนะคะ ลองดูนะคะนี่